สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของ รากนะครับ รากของ ผักขึ้นช่ายที่ผมทำนะครับ ก็พอดีมี คนสอบถามเข้ามานะครับว่า ทำ ผักขึ้นช่ายใช้กล่องโฟมแบบไม่ปิดฝาจะมีปัญหารากเน่าเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็จะมีคำตอบนะครับ ก็ปัญหาในเรื่องของโรครากเน่านะครับ ก็ประเด็นก็มีอยู่ ในเรื่องของ1ความร้อนของน้ำนะครับ ก็จะมีปัญหาในช่วงฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ ความเข้มข้นของ สารอาหาร AB หรือปุ๋ย AB ที่เราเติมลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเกิดจาก เชื้อโรคเชื้อรานะครับ เกิดจากเชื้อราซึ่งทำให้ เกิดรากเน่านะครับ อันนี้ก็เป็น ขึ้นช่ายของผมที่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็จะทำการเก็บส่งนะครับ รุ่นนี้ ก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มี ลงอันนี้เป็นโรงเก่านะครับ แล้วมีอีกโรงอยู่ที่บ้านกำลังงามเลยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเก็บไป อันนี้รอทำการลงใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาให้ดูในเรื่องของรากนะครับ รากตัวขึ้นฉ่ายที่ผม ทำในกล่องโฟมแบบไม่มีฝาปิดนะครับ แบบไม่มีฝาปิด ก็หลายคนอาจจะเจอปัญหานะครับสำหรับของผมก็ไม่มีปัญหา ในเรื่องเหล่านี้นะครับ มีบ้างในบางครั้งที่เรา ไม่คำนึงถึงในเรื่องพวกรากเน่าอย่างเช่น แผ่นโฟมนะครับ แผ่นโฟมที่เราใช้ปลูกแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ บางทีผมนำกลับไปใช้ใหม่ โดยไม่คำนึงว่า มันอาจจะ มีเชื้อโรคติดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้นำไปล้างหรือไม่ได้นำไปทำความสะอาด ให้เกิดความสะอาดเพียงพอนะครับ ก็ตัดปัญหาก็คือถ้า เราคิดว่าผักของเราเป็นโรค สังเกตว่าผักของเราเป็นโรคเราก็ไม่ใช้นะครับ แผ่นโฟมซ้ำนะครับ เราก็ใช้แผ่นโฟมใหม่นะครับ ก็ต้นทุนไม่กี่บาทนะครับ อันนี้อันไหนที่ไม่เป็นโรคผมก็ ถ้าผักเราสวยไม่เป็นโรค ผมก็นำไปทำความสะอาด แล้วก็นำไปตากแดดนะครับ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่แต่ต้องแน่ใจว่าไม่เป็นโรคนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าซื้อต้นทุนก็ไม่กี่บาทนะครับ อันนี้ผมก็ลดต้นทุนปกติจะหนากว่านี้ อันนี้ลดต้นทุนลงมา ก็เหลือประมาณ 12 มิลนะครับ 12 มิล ก็จะมาให้ดูในเรื่องของรากนะครับ ในเรื่องของรากว่า ทำแบบกล่องแบบไม่มีฝาจะมีปัญหารากเน่าหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ ก็ อันนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่า รากไม่มีสีน้ำตาล นะครับถ้าเป็นสีน้ำตาลก็แสดงว่าเขา เป็นโรครากเน่านะครับอันนี้ รากเดินดีนะครับขาวสวยยาวนะครับ ยาว ทุกกล่องนะครับทุกกล่องไม่มีครับไม่มีปัญหาในเรื่องโรครากเน่า นี่นะครับ ขาวนะครับ ทุกกล่อง อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เขาเพิ่งเติมปุ๋ย AB ไปนะครับนี่ครับ ขาวนะครับไม่เหลืองไม่เป็นสีน้ำตาล ก็ ในเรื่องของรากก็ถ้ารากเรา เดินดีเจริญแข็งแรงเจริญเติบโตแข็งแรงดีนะครับรากนะครับแข็งแรงดี ตัวพืชก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ตัวลำต้นตัวใบก็จะสวยจะเขียว เนื่องจากเขาสามารถ ดูดซึมแร่ธาตุต่างๆไปเลี้ยงลำต้นใบได้ดีนะครับ ถ้าประสบปัญหากับในเรื่องของโรครากเน่านะครับ รากเหลืองรากเน่า ต้นจะไม่สวยแล้วก็ไม่แข็งแรงใบก็จะมี อาการเหลืองแล้วก็ ติดโรคได้ง่ายนะครับเขาไม่แข็งแรงนะครับอันนี้ ก็แข็งแรงดีถ้า รากเดินดีเขาก็แข็งแรงดีนะครับนี่นะครับหนักมากนะครับนี่ครับ หนักมากอันนี้ก็รอ ให้อวบอีกประมาณ2วัน 2 วันก็เก็บ จำหน่ายได้นะครับ นี่อันนี้เริ่มอวบแล้วนะครับ ก็เวลาผมเก็บนะครับก็จะเลือก แผ่นที่กล่องที่ มีความอวบนะครับ เริ่มมีความอวบเราก็ทยอยเก็บนะครับ นี่ครับรากสวยทุกกล่องนะครับไม่มีปัญหานะครับขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา แล้วก็ การนำ วัสดุกลับมาใช้ใหม่อย่างเช่น ถุงดำรองนะครับของผมก็ เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งเพราะว่าต้นทุนเราไม่กี่บาทถุง เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับจะไม่นำกลับมาใช้นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นโฟมนะครับแผ่นโฟมก็ ถ้าแน่ใจว่าไม่มีโรคก็ต้อง ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดด นะครับแดดจัดๆเพื่อให้ <coughs> ไม่มีเชื้อโรค ติดเกาะอยู่ที่แผ่นโฟมนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของโรครากเน่านะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับเริ่มเข้าฤดูร้อนตอนนี้ก็กุมภา เริ่มอากาศเริ่มร้อนเริ่มแล้งแล้วก็ในเรื่องของโรครากเน่านะครับ ก็จะตามมาโรงเรือนเรา ก็ควรที่จะ ให้มันโล่งโปร่งด้านข้างนะครับให้ลมพัดผ่านได้สะดวกส่วนด้านบนเราก็ทำการ ลดแสงลดความร้อน ถ้า มีสเปรย์น้ำข้างบนหลังคาก็ยิ่งดีนะครับ ของผมก็มีสเปรย์น้ำอยู่นะครับถ้าร้อนจัดๆเราก็ทำการสเปรย์น้ำแล้วก็ มีตัวพ่นหมอกนะครับพ่นหมอกผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ติดตั้งไว้ แต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ก็ติดตั้งไว้อยู่ ครับตัวพ่นหมอกก็จะใช้ในช่วงฤดูร้อนนะครับร้อนช่วง เมษานะครับ ก็วันนี้มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของโรครากเน่าแล้วก็มี คนถามมาว่าทำใน กล่องโฟมแบบนี้ไม่มีฝาปิด จะเกิดโรครากเน่าหรือเปล่านะครับก็ที่จริงแล้วเราทำ ใน แบบไหนวิธีการไหนนะครับ มันก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ดูแลรักษาความสะอาด เราไม่ใส่ใจมันก็เกิด โรครากเน่าได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ของผม ทำแบบนี้ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องโรครากเน่า เมื่อก่อนก็มีบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ เราพูดตรงๆก็คือเรามักง่าย ไม่ดูแลในเรื่องของ ความสะอาดไม่รู้ไม่นึกถึงเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่จะมา เกิดกับผักเรานะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดมันไม่ได้เกิด กล่องโฟมกล่องเดียวนะครับมันจะ ลาม พวกนี้มันไปตามลมตามสปอร์ตามแมลงต่างๆนะครับ โอเคไม่ได้ทำคลิปนานวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับในเรื่องของ รากนะครับ ของ ขึ้นฉ่ายที่ผมไร้ดินนะครับ ที่ผมทำอยู่ ก็สืบเนื่องมีคนถามนะครับว่าทำแบบนี้มี ปัญหาโรครากเน่าหรือเปล่าวันนี้ก็ เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ โอเคฝาก สำหรับคลิป ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ก็ไม่ได้ทำนานเนื่องจากติดภารกิจนะครับวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ